ครับใน Wind Runner Light Wind Runner คือให้บอกตรงๆนะครับ เกมเกมนี้คือเกมที่ผมเล่นก่อน เออไอ้นั่นอีกเกมก่อน Cookie Run มาเป็นปีๆ แล้วตอนนี้ผมก็ขุดคุยคุยเกมที่จะมาเล่นนะครับ แล้วเราก็จะมา cast ขุดมาจะมา cast ก็เลยได้เกมนี้ มาครับ อุ้ยแชมเปี้ยนชิพ เฮ้ยร้านแบบทำไมวะ อ้าว อ่ะ อยู่นี่ stun เลย มา เกมนี้มันก็เหมือน Cookie Run แหละ ผมใช้ระดับ S Luke นะฮะ แล้วก็ระดับ S Blue Dragon แล้วก็เพชรระดับ S เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้สัตว์ขี่อะเป็น Blue Dragon แล้วสัตว์ที่วิ่งไปด้วย ก็เป็นระดับ S ทั้งนั้นปลาทองเดินได้กับแมวบินได้ แหลกๆนะ For fuck's sake อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย เออ ลุกฟื้นคืนชีพได้ อุ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยตากพญายม โอ้แรกๆฮะ เย่ แชร์ โอเค New best record เย้ วู้ มี เออคราวนี้เราคงต้อง จัดหน่อย Kept for next games. Sprint. Relay. Lucky potion. อ่ะ ค่ะ loading. Oh, come on. มา โคตรพุ่งเลย มันเลย fever ไปนาน Super fever. เออ ใส่ อ๋อ เหมือนจะทางยากมากครับหรอครับ อุ้ย เฮ้ยมันอุ้ย พี่พี่พี่ใจร้ายอ่ะ พี่ชอบผมตกพี่แกล้งผมอ่ะ พี่ใจร้ายอ่ะ ลูกพี่ลูกพี่ลูกใจเย็นนะพี่ลูก พี่ลูกอย่าทะนงว่าพี่ลูกเป็นหลักเอ็นแล้วพี่ลูกทำอะไรนะ พี่ลูกใจเย็นนะ พี่ลูก ฟรีบะอ่ะอีกแล้วเหรอ โอ้ก่อนว่าตอนแรกจะเอาให้ห้าแสนนะ แต่หลายแสนแล้ว ถึงล้านแล้วเนี่ย What the f ยังไม่ตายโว้ย มา คลุคลุย สักแปดแสนก็ยังดีวะ ฟีเวอร์ ฟีเวอร์ดิ ฟีเวอร์สักทีสิฟะ เดี๋ยวตายก่อนฟีเวอร์ครับ เวอร์สักทีแซ่ ฟีเวอร์สิ ฟีเวอร์สักทีสิพี่ อู้ตะกี้มันอะไรอะ แปดแปดแสนแปดแสนเฮ้ยยังไหวเว้ยแปดแสนตอนนี้สกอร์ อุ้ย เพิ่มขึ้น second อู้แชร์ วายแล้วอู้ขึ้นมาสี่สิบอันดับ โอเคครับ แล้วมันก็ จบไปแล้วที่ขึ้นมาสามสิบหกอันดับ อย่าคิดมาก แง่ แล้ว อ้าวสวัสดีลูปิง Tab the treasure box โอ้โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับ Lane Wind Runner part หนึ่งนะครับ ก็ขอ เอออย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ